บาปเป็น พี่แจ๊คถ้าให้พูดถึงบลูมอคค่าพี่นึกถึงอะไรอ่ะ
เอ้าวันนี้ไม่ทำเครื่องดื่มแล้วเหรอ
อืมเอาไว้ก่อนนะเอาอันนี้ก่อนตอบอันนี้ก่อน
อ๋อพี่อ่ะก็จะนึกถึง แน่นอนว่าบางคนอาจจะคิดว่าเราเป็นร้านกาแฟนั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่าชื่อแบรนด์ของเราเนี่ยมันมีคำว่ามอคค่าอยู่ไงแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นโรงคั่วชาและกาแฟที่ส่งค้าปลีกไปยังร้านที่เขาสนใจอีกด้วยนะ
แล้วพี่นึกถึงอะไรอ่ะพี่
อ๋อ พี่ก็จะนึกถึง และยังมีบริการต่างๆที่คอยแนะนำให้กับแม่ค้าพ่อค้ามือใหม่ที่คิดจะเปิดร้านชากาแฟไม่ว่าจะเป็นสูตรชงสำหรับมือใหม่และการทำสูตรชาที่เป็นสูตรเฉพาะของตัวเองและยังไม่หมดแค่นั้นนะเราเนี่ยก็ยังรับทำแบรนด์อีกด้วย
โหเยอะขนาดนั้นเลยเหรอพี่
เออใช่
อ๋อแล้วตกลงพี่นึกถึงอะไรเนี่ย
ก็นกฮูกไง
ฮะ
นึกถึงนกฮูก
นกฮูก
โอ้นกฮูก
นกฮูกอะไรอะ คุยมาตั้งนานนึกถึงนกฮูกบ้าไป